โอเคมาครับต่อกันกับ part 11อย่างรวดเร็วเลยนะ อันนี้คืออะไรเหมือนดาวเหรอ แต่ให้ผมเดานะผมว่ามันน่าจะเป็นแบบอีกโลกหนึ่งอะ อีกโลกหนึ่งมันกำลังจะแบบมาชนกับโลก Earth เราอะไรเงี้ย
Hey, folks. You'd have to be living under a rock not to notice the new planet in the sky.
What's that now?
Let's go live to the Justice Syndicate for an update on just what's happening. People of Earth,
เผื่อถึง Justice Syndicate แป๊บ นึง
don't panic. We, your heroes,
ว่าไงชาวโลกอย่าแตกตื่น
are currently assessing if any threat is posed by this
พวกเราฮีโร่ตอนนี้พวกเรากำลังหาทาง
new moon now orbiting your Earth.
At the moment, it looks like there is no cause for alarm. Reassuring smile.
There you go, folks. Nothing to worry about.
เหมือนตอนนี้มันจะพยายามโกหกชาวเมืองอย่างนะว่าไม่ต้องกังวล เหมือนตอนนี้กำลัง จะเกิดเรื่องชิบหาย
Where are we, Puddin'? If we're over the rainbow, I ain't impressed.
อิบอายหมดแล้วอะไรอย่างงี้
I agree. Ooh, but look what's going on over there.
ฉันยอมรับ
It looks like they're having a party.
แต่ว่านั่น คืออะไรตรงนั้นน่ะ
They won't mind if we crash it.
พวกเรากำลังจัดปาร์ตี้กัน
I'm
อยู่งั้นเหรอ
not so sure that's a good idea.
ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นะคุณโจ๊กเกอร์
Let's go and join the party.
ไปจอยปาร์ตี้กันเถอะ
You two, don't fall too far behind. People could get suspicious.
No problem, Puddin'. We'll keep up with ya. That Superman wannabe won't know what hit him.
No, a nice dinner won't be enough.
เฮ้ยเราจะมาอยู่ดวงจันทร์หรืออะไรสักอย่างไหมอยู่ไอ้ดาวที่กำลังจะพุ่งชนแสดงว่ามันไม่ใช่จักรวาลนะน่าจะเป็นดาวไปเลยอะ ใครเนี่ย เฮียเป็นใครครับเนี่ย
No, a nice dinner won't be enough.
อันนี้ไปวิ่งตามโจ๊กเกอร์ เฮ้ย แก๊งแมงวันนะ แมงวันแก๊งแมงวันนะ มีอะไรเล่าแก๊งแมงวันเอ้ยแก๊งแมงวัน sniper ตีโอ้โจ๊กเกอร์ตาย ต้องเดินตามโจ๊กเกอร์ไป ปับปับ ตืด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 โอ้ยโรลเลอร์เบดขึ้นเลย แก๊งแมงวันแม่งมาแล้ว แล้วมันไม่พูดภาษาคนเลยนะแก๊งแมงวัน
Fire! I like this one. Hey, can I borrow that when you're done with it, Mr.
อ๋อ
Demon Sir?
มันไม่คุยภาษามนุษย์เลยนะ ปึ๊บกระโดดข้าม คอนทุบคอนทุบ
Took you long enough. Come on, let's show the owner of this place why they call me the Clown Prince of Crime.
โชว์ให้เจ้าของตึกดีรู้เลยว่าถ้าฉันเนี่ยคือราชาของ จอมโจรอะไรอย่างนี้เหรอราชาตัวตลกหรือเปล่า
There's no way all these events are coincidental.
ไม่มีทาง นะ
The Justice League would have heard about this. They should be here right now, but they're not.
Justice League คนรู้เรื่องนี้แล้วก็กลับมา ที่นี่ได้แล้ว
We're in a whole heap of trouble.
It means either the Justice League are no more, or what the Syndicate told the world about the Justice League being on a mission wasn't true.
You mean the Syndicate lied? But aren't they heroes?
Let's keep a closer eye on Clarkson.
Justice Syndicate หลอกเรางั้นเหรอ
Whatever he reports, we can assume the opposite is true.
พวกเขาเป็นฮีโร่ไม่ใช่เหรอ อะไรอย่าง นี้
Even his article on alligators not being good house pets?
เหมือนตอนนี้ลุย ส์เลนจะรู้แล้วว่า Justice
Okay,
League ไม่ ได้ไปทำภารกิจนอก
that part's true.
โลก แล้วก็ถูก
Come on.
Justice Syndicate หลอก อันนี้คือฐานเหรอ ฐานอะไรวะ
<laughs>
Come on, Mr. J. This place is too weird, even for me.
No, I love it! The chaos is so invigorating. I'll fit right in.
<sighs> If you say so.
นี่ไงมาเข้าเนื้อเรื่อง โอ
All right, Pumpkin Pie.
้
Let's see if anyone's home.
Sure thing, Puddin'.
พังของมันพังของหน่อย หาเหรียญหาเหรียญหน่อยครับหาเหรียญหน่อยครับ
Leave this to me.
อ่ะดึงอุ๊ชมันคืออะไรอะที่เนี่ย โอเคใช้ตัวเรามุดไป มุดรูไปฟุบโอ้ย นี่ฮะดึงคันโยก อ๋อ ต้องใช้สองคนแน่เลย
Well, what do you know? Just the job for Harley Quinn!
นั่นมันงานของฮาร์ลีควีนฮึบอ่ะเจ๊ก็กระโดดขึ้นไปดิเจ๊เจ๊ฮึบฮึบโอ้กระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็ดึงคันโยกแล้วไงต่อดึงเป็นสะพานดึงปลดล็อกสะพานไปกันต่อฮึบฉีดสเปรย์ฉีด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 ตูมเป็นตึก
Enemies over there.
ศัตรูอยู่ทางนู้นศัตรูอยู่นั่นนี่โดนนี่โดนไปดิโดน
Wait, I can't use this. Looks like the joke's on me.
นี่ ฉันว่าฉันใช้อันนี้ได้นะใช้ได้อะไรพี่ใช้ไม่ได้นี่ต้องให้คนนี้ใช้พลังอะไรอีกอันนี้โอ้โอ้ยไม่ชอบเลยอันนี้อ้าวอ้าวกดไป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 โอ้ดูพลังเราจะได้พลังอะไร Kinesis and Earth Asset พลังควบคุมต้นไม้ว่ะ อะไรเนี่ยพลังมันมั่วจัดเลย
Wait!
ตอนนี้พลังเรามั่วมากนะทุกคน
What just happened to Captain Chatterbox?
Collecting more superpowers, I guess.
โอ้ยโดนน้ำไม่ ได้
Ain't you been paying attention, Mr. J?
Ooh, superpowers, huh?
อืม
Okay, Motormouth.
โอ้
Let's see some tricks.
สร้างแท่นกระโดด
Hey, not bad.
กระโดดทุบ
I bet Ivy would have been proud of that one.
โอ้ไม่แย่เนี่ยฉันว่าไอวี่น่าจะภูมิใจแน่เลย ก่อนอื่นเราพังก่อนเราพังของก่อน เราพังของก่อน ใช้มิสเตอร์จีกระโดดเอาไป มันให้กดยูเหรอกดยูนะตอนนี้ พังเครื่อง พังพังพัง โอ้ย ดึงดึง ดึง ดึง อันนี้เครื่องปั๊มอะไรปั๊มน้ำเหรอ ดึงให้มันพังนี้เลยเหรอ เผาต้นไม้อ๋ออ๋ออ๋อ สัญญาณการขโมยเหรอ เผาหญ้าเผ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 า ตรงนี้มีของให้ประกอบ ที่ทุบหรือเปล่า ว่าไม่น่าใช่มันอันใหญ่ ประตู ปึ๊บ ไปเลยลูกรถบังคับ ฟันบังคับ แล้วก็ระเบิดตุ้ม แล้วไงต่อ อ๋อพังประตูให้ไฟลัดวงจรนะ ล็อกชื่อปลดล็อก
Ugh. You know, someone really ought to brighten this place up a little.
Yeah, but on the other hand, the whole dark, gloomy lava emoji really works for him.
นี่ ไง ต่อสู้ต่อสู้ต่อย เปิดหมดโอ้ยเวลาเราต่อยแล้วหน้ากากมันหลุดเลยนะ เปิดหมดไม่สนลูกใคร
Ah, now what do we have here? A little transportation for us at last?
Yeah, Mr. J, let's take it for a spin.
นี่อ่ะต่อยต่อยต่อย
You know, once we find where the blessed caves or whatever.
ต่อย ต่อยต่อยต่อย ต่อยก่อนขอเปิดหน้าก่อนนะครับเฮียเดี๋ยวผมตอนนี้ให้ผมทำให้ภารกิจอะ ปลูกต้นไม้ รอบนี้ปลูกเป็นอะไรปลูกเป็นแขนจับเหรอ อ๋อคุมแขนจับหรืออะไร มันคือทำอะไรอ่ะ แล้วทำไมพวกพี่มาเต้นอยู่ตรงนี้ทำไมมาเต้นอยู่ตรงนี้เราครับพี่ คืออะไรอ่ะไม่ให้เราทำอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ย โอเคกลับมาละ ตะกี้ไปดูอยู่ว่าอันนี้หรือเปล่า คือเราต้องลดหรือเปล่า ต้องให้มันพังพังพังแล้วไง อ๋อนี่เป็นบันไดขึ้นไปเราพังเครื่องนี้ พังเตาปฏิกรณ์ พังเตาปฏิกรณ์ ต่อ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  ที่ทุบฮาร์เลควินนะโอเคขึ้นมาฮึบ เล็งเล็งเล็งแล้วก็ ตีเลย ทำให้ระบบรักษาความปลอดภัยรวนเหรอใช่ไหม ตู้ระเบิดสองฝั่ง นี่ไงสนามพลังหาย ตอนนี้เรา มิสเตอร์เจอีกแล้วมิสเตอร์เจรับจบอ่ะ ฮึบดึงดึงดึง ดึงเรียบร้อย ฮึบขึ้นลิฟต์อ้าว แล้วทิ้งสุดหล่ออย่างผมไว้ตรงนั้นเหรอครับพี่ ผมเนี่ย
Okie dokie! Time for a little playtime.
โอ้ยิง
All right, kiddo. Here.
Aw, who wants that in our way? Let's smash it!
พังปืนใหญ่พังปืนใหญ่ ยิงยิง ยิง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  ให้พังอะไรอ่ะ อ๋อแน่โอเค งงอยู่ว่ามันให้พังอะไรเพราะว่าถ้าเราพังนี้เรื่อยๆยิงระเบิดยัดเลยระเบิดยัด
Oh dear, a gap in the road?
อันนี้เรา
Seems pretty dangerous to me.
เฮ้ย
Let's see if we can do something about it.
ดูซิเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เรา นี่ไงทำอะไรได้บ้างไม่รู้แล้วผม ดึงเลยผมปั่นไฟปั่นไฟเสร็จ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย หุ่นยนต์ ลิงว่ะ ใช่ไหมหุ่นยนต์ลิงไหม อ่ะ ขึ้นยิงยิง ยิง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  โอ้มันต้องยิงบาซูก้าหลายนัดอยู่ เฮ้ยรถถัง รถถังยิงปืนก่อน ยิงปืนไว้พังก่อน หรือยิงยางเอายิงยางยิงยางเสร็จยิงปืนข้างบน
What happened? Uh-oh, Mr. J. Looks like we got ourselves a not-so-friendly rival.
Relax, Harley. We'll make sure.
Ha! That takes care of that.
โอ้ เหมือนรถจะพังเลย
Now we just gotta power this thing up and get it moving again. You got lightning power, don't you?
ชาร์จ พลังให้รถถัง ตืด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 
That did it! Here we come,
อ๋อเติมเลือดอ๋อถ้าพังแล้วก็มาเติมเลือดอย่างนี้เลยเหรอ
destination.
Dangerous? Oh, right. Yay.
ยิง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  โอ้โหต้องยัดระเบิดหลายนัดอยู่เนี่ย โอ้ขับรถถังมาเหยียบ ทุบ ยามบอกไม่เข้าครับพี่ ไม่เข้าครับพี่โดนเหยียบเหยียบไม่โดน วะ
Here you go. Try not to scratch it.
รู้ไหมว่านี่คืออะไร
Ooh.
อุ้ยหินล่นทับ ก็เหมือนยืมรถมาแล้วก็มาคืนกุญแจให้พวกนี้นะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
My lord,
ดาร์กไซด์เห รอ
Apokolips has been brought to Earth via some kind of boom tube overload.
Don't bother him with that, Desaad.
ไม่ใช่ดาร์กไซด์มัน ดี
A more pressing concern, my lord, is that the prisoners have escaped.
แกนี่ ก็อดเนส
They are making their way here as we speak.
Spare us your cowardice, Granny Goodness. No prisoner is a match for Kalibak.
Cowardice! Don't you speak to your elders like that!
Enough. Darkseid is not troubled by such petty news.
ดาร์กไซด์ เนี่ย
Now when the anti-life equation will soon be mine.
ตอนนี้เหมือนพวก
Anti-life? Ooh, that sounds bad, Mr.
Anti Life
J.
The Crime Syndicate claim they are very close to locating the artifact.
มันฟังแย่ มากเลยมิสเตอร์เจ ความคิดที่เสีย
Good. Nothing else is of importance. Huh?
What's got into this thing?
Who goes there?
โอ้ยนั่นใครอ่ะ
Is it them?
นั่นพวกเขาเหรอ
I think you and I would make quite the team.
ฉันว่าพวกเรามีทีมที่ดีได้นะ เอาชีด
Where are the Justice League when you need 'em?
Justice League อยู่ไหนเวลาเราต้องการเขา
Your prisons couldn't hold us.
โอ้ยนี่ไงมาแล้ว
Joker, what are you doing here?
เหนื่อยจัง
Last chance to surrender, Darkseid.
โอกาสสุดท้ายแล้วดาร์กไซด์ โอ้ย
Enjoy your trip.
อ้าว ซูแมนกูแตก
Your escape attempt has been a waste of time.
We've beaten bigger than you before, and we'll do it again.
เราเคย จัดการตัวใหญ่มาแล้ว
As they say on your world,
แล้วครั้งนี้เราก็จะจัดการอีก
you and whose army? What?
อะไร อ่ะ
You didn't think this traveling across the galaxy would go unnoticed, did you?
นี่ไง กีแลนเทิร์น
Stop them!
หยุดพวกมัน
We'll hold Darkseid's legions. You guys regroup at the Watchtower.
Get the clown.
กลับไป regroup ที่ Watchtower อ่ะจบแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย จบเร็วแท้ ก็ตอนนี้เหมือนเราจะมาบุกดาวดาร์กไซด์ใช่ไหม เออ แล้วก็รู้ว่า Justice League ถูกจับตัวมาไว้ที่นี่นะครับ เรื่องมันเริ่มตึงเลย จบอย่างนี้เลยเหรอ นี้มาปุ๊บ ตัวละครไม่ได้ โอ้ part นี้จบไวนะเนี่ย อ้าวก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรีบต่อ part ต่อไปเลย ไปกันเลย
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ